สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการใส่เรือนไมล์ของลูกค้าบางท่านที่ใส่เรือนไมล์ไม่ได้นะคะ อย่างเช่น เอาไปใส่ Scoopy ที่มีสายไมล์ Click ที่มีสายไมล์ที่ลูกค้า complain หรือว่าแจ้งเข้ามาทางแอดมินว่าไม่สามารถใส่เรือนไมล์ได้เลย ใส่ได้แค่ล้อแม็กแล้วก็ไมล์ไม่ขึ้นเลย ตัวนี้จะส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาคือ Click 115 ที่จะไปใส่ Scoopy นี่เรามารีวิวเป็นตัว Click 115 ลาย Y55 นะคะ สีทองค่ะ ตัวนี้นะคะพอลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้ว ลูกค้าทำการใส่ยางสมมติว่าตัวนี้เป็นยางเรียบร้อยแล้ว พอลูกค้าจะประกอบใส่นะคะ รุ่นที่มีสายไมค์ที่ไม่สามารถใส่ได้ทำไมใส่ไม่ได้ครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไมค์ยังไม่ขึ้นเลย อันนี้ลูกค้าดูคลิปนี้นะคะ ตัวนี้เป็นพลาสติกกันกระแทกกันรอยแค่นั้นเราเอาออกทิ้งได้เลย แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ที่ลูกค้าบอกว่าแกะได้ไหมครับ มันเป็นอะไรไหมถ้าแกะออกไป อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เป็นแค่พลาสติก กันลูกปืนเป็นรอยแค่นั้นลูกค้าเอาออกโยนทิ้งได้เลย ไม่มีส่วนสำคัญอะไร แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็มีเช่นเดียวกัน เนี่ยค่ะ เป็นพลาสติกธรรมดา ลูกค้าแงะออกปกติเจอลูกปืนแล้วลูกค้าใส่ไมค์สายไมค์ปกติได้เลย ค่ะคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าทุกท่าน หรือท่านใดที่ยังไม่ทราบในข้อมูลข้อนี้ ลูกค้าสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube Hola Racing ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ